สวัสดีครับผมRatchaiThนะครับและในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม rov นะครับโหมด 1-1 ผมจะมา 1-1 กับคนนี้นะครับก็คือเพื่อนของผมนะครับ โทรศัพท์เป็นไรเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ผมเชิญได้แล้วนะครับผม จะเป็นตัวอเลนตามหน้าปกคลิปเลยนะฮะ โอเค มาเจอกับ ตัวอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อเลนนะฮะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวโล โอ้โลน้ำเงินแล้วผมจะชนะไหมเนี่ย ใครจะเป็นอเลนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ฮะ ไปแล้วทุกคน เอา skill นี้ก่อน เราจะเอา skill พุ่งไปก่อนครับ เอาก่อนเขาจะเข้าพุ่มแน่
Sing, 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 sing.
ไปครับ
Sing, sing, sing,
ไปครับลำตึงๆ
sing, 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 sing. Sing, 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 sing. Sing, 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 sing. Sing, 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 sing.
ฮ่าฮ่าฮ่าดูเลือดดูเลือด
Sing, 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 sing. Sing, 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 sing.
ดูว่าใครจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด ในการเป็นอเลน ผมต้องเก่งอยู่แล้วผมต้องเก่งอยู่แล้ว
Sing, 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 sing.
เดี๋ยวเลื่อนหน่อยเดี๋ยวแล้ว
Sing, sing, sing,
ใครจะหนีก่อน
Sing, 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 sing.
Flicker flicker ตึง
Sing, sing, sing.
ๆนี่ flicker กับคลิปไปด้วยเลย
หายตัว
ฮึบ มาก่อนได้ก่อน
หายตัว
เฮ้ยทำกลับวะ ทำกลับวะเลือดดิ
Sing, sing, sing.
ป้อมแล้วอะ เกือบแล้วครับทุกคน เมื่อกี้อีกแป๊ะเดียวก็คือ ผม
หายตัว
ป๊อปพุ่งเลย
หายตัว
เฮ้ยทำกลับวะ
Sing, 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 sing.
ไม่ขนามือผมหรอกไม่ขนามือผมหรอก
Sing, sing,
ไม่ขนามือผมหรอกไม่ขนามือผม
Sing, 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 sing.
ไม่ขนามือผมหรอก
Sing,
ไม่ได้เลือดช่วยนะ
Sing, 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 sing. หายตัว
เฮีย
Sing, sing.
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คลิปเดี๋ยวรอนี่ก่อน คลิปบุกแล้วอ่ะ คลิปบุกแล้ว คลิปก่อน อือหือ
They go sing, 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 sing.
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เจซี่จำเลย เฮ้ย ก็หลบ
ทำไปทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน กลับป้อม เมื่อกี้ผมเผลอแป๊บเดียวนะครับ ก็คือไปทักกับเพื่อนเว้ย ไอ้นี่จะเคลียร์คลิปเข้าอย่างเดียวเลยแหละใจเย็น จะกดเหรอ ไม่ดูกิวนะ ปึ๊บ
They go sing, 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 sing.
เฮ้ยแม่งแข็งว่ะ
หายตัว
อย่าไปกลัว มาเข้ามาในป้อมนี่ อ๋อนี่เอ้ย แม่งเอาเลือดแล้วสัตว์ 1-1ผมว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มันต้องเอาคืนเท่าไหร่ละไม่ไหวไม่ไหว ผมไม่ไหวจริงว่ะ เคลียร์กลับ
ใจตัวเอง
มาดิ ใส่ก่อนอะ ใส่ก่อน อึ๊บ
หายตัว หายตัว
ไม่ได้มานี่เลย มานี่มานี่มานี่นี่ เฮ้ยผมขอคิว ดักก่อนดักก่อน ยังไม่รู้ตัวเลย เลย
หายตัว หายตัว
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ได้2คิวแล้วครับ2-1เอ๊ะ ไม่เคลียร์คลิปแล้ว เราหลบอยู่ในพุ่มอย่างเดียว นี่คือสเต็ปของผมนะครับ คือการ หลบพุ่มและก็ โจมตี <laughs> ผมหายไปแล้ว เรายังไม่เคลียร์คลิปก็ได้เราแบบเนียนๆนะฮะให้เขาตายใจเว้ย เราต้อง
ใจ
เขาเข้ามาในระยะของเราเฮ้ยเฮ้ยมีการหลบพุ่มแล้ว
ตัวเอง
มีการหลบพุ่มได้เย็ดแค่ หลบพุ่มก็เสร็จกู
หายตัว
ก็เสร็จกู
หายตัว
ทำกลับ ทำกลับปุ๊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 บ ปั๊บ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  ผมได้จัดของที่มีคุณภาพนี่ครับเป็นของที่ ผมนั้นได้จัดมาเองนะครับจริงๆไม่ได้จัดหรอกไปดู YouTube นะครับไม่ได้แดกกูหรอก ผมไม่ <laughs> มีการกลัวมีการกลัว มาดิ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  มาดิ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  เข้ามาแล้ว
หายตัว
ก็ทำงี้เหรอ
หายตัว
ก็ทำกลับ ก็ทำงี้ก็ทำกลับโดนสวนเข้าไปโดนสวนก็โดนสวนโดนสวน ขาป้อม ขาป้อมเลยขาป้อมเลย เข้าไปในป้อมเฮ้ยเฮ้ยมีเกาะเนี่ยด้วยเย็ดแค่มีเกาะเวทด้วยว่ะ เย็ดแค่ ยังไม่มีเลย เก็บเลือดไปก่อนนะครับ ไม่ให้ได้เก็บเลือดหรอก ฮ่าตอนเจอครั้งแรกเนี่ยใครตบหนึ่งใครตบหนึ่งคิววะใครตบหนึ่งคิว เข้าไปในป้อมไม่ออกมาเลย มาดิมาดินี่มีการ มาดิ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 มาเลย เฮ้ยเฮ้ยทำงี้ก็ทำงี้ก็ไม่เอานะทำงี้ก็ไม่เอา flicker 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 เก็บเลือด มาดิ ดับมันแข็ง ถ้าเก็บเลือดไม่ทันนี่ผมแพ้เลยนะ ประมาทไปมั้งประมาทไปเปล่าเนี่ย ประมาทไปเปล่า ประมาทไปเปล่าเดี๋ยวเคลียร์คลิปอย่างเดียวเลย เฮ้ย flicker เข้าป้อม เดี๋ยวเราเข้ามาก่อน ไม่มีการเข้ามาแล้วไม่เข้ามาไม่เข้ามาเขาไม่เข้า ตีหน่อยตีหน่อย เย้มีการล้อเลือดมีการล้อเลือดหรอเปิดก่อน เปิดก่อน เปิดก่อนเลือดมึงน้อย เปิดมาเถอะเปิดมาเถอะเปิดมาเถอะกูใช้ดาบน้ำแข็งเจอแน่ คลิปตีกลับอ่ะ มาดิ ก็ปอมนี้ก็เสร็จ เอาเราจบแบบสวยไม่สวยไม่มีการพลิกแพลงแล้วทุกคนเข้าป้อมแม่งเลย <laughs> ไม่จบกันแล้ว เราจะให้คลิป นั้นตีป้อมเราจะไม่ตีป้อมนะครับ คลิปสู้ๆ คลิปสู้ๆครับคลิปสู้ๆครับคลิปสู้ๆครับ คลิปสู้ๆนะ เกิดทันปะ ก็แพ้แล้วแหละ ไม่ทันนะฮะ เรา ชนะเย้ เราชนะแล้ว victory เราชนะแล้วครับทุกคน โอเคนะครับผมก็ได้เวลาที่เราจะปิดคลิปแล้วเพราะว่าเราชนะ rank Gold ได้แล้วนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ที่ rank หรอกมันอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับ คือผมฝีมือเนี่ยก็เคยขึ้น rank Gold แล้วไง คือมันทำเป็นขำๆไม่ใช่ครับ rank Silver มันเจอกับ rank Gold เนี่ยแต่จริงแล้วผมมีฝีมือมากกว่านะครับไม่อยากจะโม้ ก็คือสำหรับคลิปนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ